ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
ด่วนล่าสุดลมเปลี่ยนทิศกระทันหัน ประเดิมอีสานด่านแรกแนวปะทะอากาศพายุฝนฟ้าคะนองพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนในด้านของพื้นที่ฝนที่จะเริ่มเข้ามาในวันพรุ่งนี้ ประเดิมอีสานด่านแรกนะครับ รวมถึงในวันถัดไปที่ฝนจะเริ่มเพิ่มมากขึ้น บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ อีสาน กลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ตะวันออก ซึ่งพื้นที่ไหนจะได้รับผลกระทบกันบ้าง เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลข่าวนะครับ จากที่ในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ยี่สิบห้า จนถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม บริเวณความอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนลง ทำให้ประเทศไทยทางตอนบน มีอุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้น รวมถึงในด้านของความชื้นที่ถูกพัดนำเข้ามา จากลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่จะพัดนำความชื้นเข้าปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง กรุงเทพมหานครปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออก ดังนั้นจะทำให้บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น โดยจะเริ่มจากบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนนะครับในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบห้า ตุลาคม ตั้งแต่ในช่วงบ่ายเป็นต้นไป โดยเฉพาะพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งตะวันออก และบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่าง จากนั้น ยี่สิบหก ตุลาคม จนถึง ยี่สิบแปด ตุลาคม ในทุกภาคฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้น ทั้งภาคเหนือ อีสาน กลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ตะวันออก ซึ่งนะครับ ในด้านของมวลอากาศเย็นที่อ่อนกำลังลง ทำให้มีหมอกเข้ามาในตอนเช้า แต่ยังคงมีอากาศเย็นหลงเหลืออยู่นะครับ ทั้งบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ อีสาน กลาง รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก ส่วนพื้นที่ภาคใต้ยังคงมีฝนได้อย่างต่อเนื่อง แต่ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะลดลงบ้างนะครับ จากในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำ เก้าสิบสอง บี ที่เคลื่อนตัวบริเวณทะเลฝั่งอันดามัน ขึ้นฝั่งบริเวณพื้นที่ประเทศบังคลาเทศ และทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไซโคลนสีตรังในขณะนี้นะครับ ดังนั้นนะครับพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนในช่วงนี้ จะมีสภาวะอากาศที่แปรปรวน มีทั้งฝนในช่วงบ่ายค่ำดึก ส่วนอากาศหนาวเย็นลงในช่วงเช้า ซึ่งฝนที่เกิดขึ้นไม่เน้นเป็นฝนตกหนักตกแรงอะไรนะครับ แต่จะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลาง และในช่วงแรกที่มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา จะมีลมกระโชกแรงเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ ซึ่งภาคเหนือในคืนนี้จนถึงในวันพรุ่งนี้ จะมีอากาศเย็นและจะมีหมอกเข้ามาในตอนเช้า ซึ่งอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส สูงสุดช่วงเที่ยงถึงบ่าย สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ยี่สิบสี่ จนถึง ยี่สิบห้า ตุลาคม จะมีอากาศเย็นและมีหมอกเข้ามาในตอนเช้ามีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ ส่วน ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด ตุลาคม จะมีอากาศเย็น มีหมอก รวมถึงมีฝนเข้ามาประมาณ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จากนั้น ยี่สิบเก้า ตุลาคม อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส และจะมีอากาศเย็นเข้ามาในตอนเช้า ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในวันนี้ถึงพรุ่งนี้จะมีอากาศเย็นจะมีหมอกเข้ามาในตอนเช้า รวมถึงอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสอง จนถึง สามสิบสี่ องศาเซลเซียส จากนั้นนะครับ ยี่สิบห้า ตุลาคมจนถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จากนั้น ยี่สิบแปด ตุลาคมจนถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคม อากาศจะเย็นลงจากมวลอากาศเย็นระลอกใหม่ที่จะแผ่เข้ามาปกคลุมนะครับ ลมกระโชกแรงในระยะแรกและอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคกลาง ในวันนี้ในช่วงเช้าจะมีหมอกเข้ามาในตอนเช้านะครับ จะเป็นหมอกบาง และในช่วงบ่ายจนถึงค่ำจะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาบางพื้นที่ ส่วนมากเน้นบริเวณพื้นที่ภาคกลางทางตอนล่าง หลังจากนั้นนะครับ ยี่สิบห้า ตุลาคมและ ยี่สิบแปด ตุลาคม จะมีเมฆเข้ามาเป็นบางส่วนจะมีหมอกในตอนเช้าและฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ จากนั้น ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม จะมีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น ยี่สิบ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วน ยี่สิบเก้า ตุลาคม จะมีมวลอากาศเย็นแผ่เข้ามาปกคลุมอากาศจะเย็นในตอนเช้าและลมกระโชกแรง ทำให้อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส พื้นที่ภาคตะวันออกจะมีหมอกบางในตอนเช้ามีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดช่วงดึกถึงเช้า ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุดช่วงเที่ยงถึงบ่าย สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ซึ่งนะครับในด้านของพายุเคลื่อนตัวออกห่างไปเรื่อยๆ คลื่นลมทะเลก็จะมีกำลังอ่อนลง คลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร จากนั้นนะครับ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า และ ยี่สิบแปด ตุลาคม จะมีเมฆเข้ามาเป็นบางส่วนมีหมอกในตอนเช้า และจะมีฝนเล็กน้อยเข้ามาในบางพื้นที่ จากนั้น ยี่สิบหก จนถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น ยี่สิบ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จากนั้น ยี่สิบเก้า ตุลาคม อากาศจะเย็นในตอนเช้าลมกระโชกแรงและอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส จากมวลอากาศเย็นที่จะแผ่เข้ามาปกคลุมนะครับ ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล จะมีหมอกบางเข้ามาในตอนเช้าและมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ ซึ่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า และ ยี่สิบแปด ตุลาคม จะมีเมฆเข้ามาเป็นบางส่วนและมีหมอกบางเข้ามาในตอนเช้า ฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ จากนั้น ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้น เป็น ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จากนั้น ยี่สิบเก้า ตุลาคม มวลอากาศเย็นจะแผ่เข้ามาปกคลุมจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าลมกระโชกแรง และอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยนะครับ ส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคใต้ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่ม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ เน้นบริเวณประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุงและสงขลา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ส่วนในด้านของการคาดการณ์ฝน เจ็ด วันล่วงหน้า ตลอดทั้งช่วง ฝนฟ้าคะนองเกณฑ์จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ คลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ส่วนฝั่งตะวันตกนะครับ ในวันนี้ถึงพรุ่งนี้จะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ เน้นระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรัง อุณหภูมิต่ำสุดช่วงดึกถึงเช้า ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุดช่วงเที่ยงถึงบ่าย สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมาคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และตั้งแต่กระบี่ลงไป ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ส่วนการคาดการณ์ฝน เจ็ด วันล่วงหน้า ตลอดทั้งช่วงนะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก เกณฑ์ของฝนจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า ตุลาคม ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ดังนั้นนะครับในวันนี้ ยี่สิบสี่ จนถึง ยี่สิบห้า ตุลาคม พื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน จะมีฝนเข้ามาเล็กน้อยบางพื้นที่ จากนั้นในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบห้า ตุลาคม จะเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา โดยจะเริ่มจากบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนนะครับ จากมวลอากาศเย็นที่อ่อนกำลังลง ทำให้ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้าปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จากนั้น ยี่สิบหก จนถึง ยี่สิบแปด ตุลาคม พื้นที่ฝนจะเริ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับ บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ อีสาน กลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ตะวันออก ดังนั้นขอให้ระวัง และรักษาสุขภาพในช่วงนี้นะครับ จากอากาศที่จะแปรปรวน ส่วนในด้านของพายุในช่วงปลายเดือนนี้นะครับ มีแนวโน้มเคลื่อนตัวออกห่างจากประเทศไทย และไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยแต่อย่างใดนะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ